สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กลับมาแล้วนะคะ <laughs> กลับมาอย่างเต็มรูปแบบอะไรอย่างนี้อ่ะฮะ เนี่ยค่ะ ลายเนี้ยพาเคยทำไปแล้วรอบนึงนะคะ ลายคล้ายๆนี้แล้วกันเนาะ ชื่อเปียกลับด้านมั้ง อือฮึ อันนั้นน่ะมันจะใหญ่ไปอะค่ะ ตรงเนี้ยมันจะมีทั้งหมดสามอันเลยค่ะ ลายลงมาแบบนี้นะ มันก็จะไม่ค่อยเหมาะกับเด็กผู้ชายเท่าไหร่ เพราะใส่แล้วมันจะดูใหญ่และเทอะทะไปเนาะพาก็เลยปรับไซส์ให้มันลองเล็กดูอะค่ะ เนี่ยค่ะ กลับอีกด้านเป็นเป็นแบบนี้นะคะ กลับอีกด้านมันก็จะกลายเป็นอีกลายหนึ่งอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาปรับใช้กันกับลายนี้นะสำหรับน้องผู้ชายที่ส่งข้อความมานะ พี่พาทำให้แล้วนะคะ เพราะว่าลายที่แล้วมันเป็นก้างปลาน้องผู้ชายใส่แล้วมันจะฟุ้งฟิ้งไปไหมคะพี่พาคะ <laughs> อะไรอย่างนี้ อ่ะ เนี่ย ถ้าใครมีแท่นเล็กอ่ะใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าใครมีแท่นใหญ่เราก็จะมาปรับใช้กันว่าเออมันจะต้องใช้อะไรประมาณไหนยังไงเนาะ อันนี้ค่ะแท่นปกติเขาก็คือทางไปอย่างเงี้ยเท่ากันหมดใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันก็เราจะใช้ด้านหลังนี่นะ แต่เดี๋ยวเราจะปรับตรงนี้ เดี๋ยวทำตามเลยนะ ทุกคนก็แกะแกะออกมาก่อนเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการงงนะคะ แกะออกมาจากแท่นก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่อ่าอันซ้ายมือเข้าไปปกติแบบนี้อะค่ะ ส่วนอันขวามือเนี่ยนะคะ ให้เรากลับค่ะ ปกติมันจะเป็นแดงๆอย่างนี้ใช่ไหม ให้เรากลับค่ะ แล้วก็ให้เราเกินมาเหมือนอันนี้เลยค่ะ เหมือนอันนี้ทุกประการนะ แต่มันเป็นคนละด้านเห็นไหมคะ กดเขาลงไปค่ะ อีกอันนึงให้เท่าค่ะ อีกอันขวามือเนี่ยให้เหมือนซ้ายมือเลยนะคะ ไปทางเดียวกันค่ะ แล้วก็กดลงไปค่ะ นี้ก็ใส่เข้าไปนะคะ เราก็จะกลับมาค่ะ กลับแท่นมา เราจะใช้แค่ตรงนี้เองนะคะ อือฮึ และไม่ยากด้วยเห็นปะ อืม แต่สีที่เราจะใช้ต่อไปเนี่ยพาจะใช้สีน้ำเงินขาวนะคะ ลายเนี่ยพาจะใช้เป็นอันนี้ค่ะ สองสีใช่ไหม สีนี้สองสีนะ สีนี้สามสี อือฮึ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะใช้สีน้ำเงินกับสีขาวแค่สองสี แต่เราอ่ะจะเอาสีน้ำเงินเป็นสองขาวสองดีไหม ลองทำแบบนั้นดูเนาะ เพราะอันนี้มันจะเป็นแค่ชั้นเดียวใช่ป่ะคะ เราต้องทำเป็นสองชั้นดูนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ แท่นก็เป็นอย่างนี้นะ เราเริ่มเอาขาวก่อนนะคะ เราก็เอาเอายางออกมากองก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะใช้อ่าสีขาวสองใช่ไหมคะ สีน้ำเงินสอง ก็จะเป็นคู่ละสองแบบนี้นะ อือฮึ ค่ะ เริ่มนะคะ ใช้สีขาวค่ะ บิด บิดแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็บิดค่ะ อันนี้ชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นที่สองก็ใส่เข้าไปตรงๆเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ไปชั้นที่สามนะคะ เรายังไม่ควักนะ เราจะใส่ทั้งหมดสามชั้นค่ะ ถึงจะเริ่มควัก นี่ค่ะ ก็จะกลายเป็นขาวสองน้ำเงินหนึ่งเนาะ เราก็จะเริ่มควักข้างล่างค่ะ ขึ้นมาก่อน สีขาวนะคะ แล้วฝั่งเนี้ย ด้านเนี้ยค่ะ จะมียางทั้งหมดหกเส้นค่ะ ให้เราควักสี่เส้นก็คือเส้นสีขาวค่ะ ขึ้นมาให้หมด เหลือแค่สีน้ำเงินสองเส้นบนนะคะ ก็คือไม่ว่ามันจะเป็นสีอะไรเราก็ควัก ข้างล่างเนี่ยขึ้นมาให้หมด เพราะฉะนั้นเข็มมันอาจจะไม่ลึกพอ ก็ควักทีละสองนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาอีกสองค่ะ แบบนี้ค่ะ ให้มันเหลือแค่สองเดียวอย่างนี้นะคะ ดันเข้าลงไปค่ะ ก็ยังเป็นสีน้ำเงินนะคะ พอชั้นต่อไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอ่อใส่เป็นอีกสองแล้วนะ ใส่แค่ชั้นเดียวก็ควักขึ้นมาได้เลยค่ะ ขาว อือฮึ ส่วนด้านนี้มันก็จะกลายเป็นสี่นะคะ สี่ก็ควักสองเหลือสองเหมือนเดิมเนาะ นี่ค่ะ อ่าฮะ ก็ดันเข้าลงไปค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นขาวเนาะ เราก็เอาขาวมากองอีกค่ะ กองทีละน้อยๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องกองเยอะนะ เราจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่เราด้วย ใส่ขาว แล้วก็ควักขึ้นมาค่ะ เส้นเดียว อันนี้สองเส้นค่ะ ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ จนมันพอดีข้อมือเราเลยค่ะ ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะ ต่อไปขาวนะคะ ถ้าเราจะเอาสามชั้นก็ได้นะ เราก็เอาออกมากองเป็นสามเอง อือฮึ แล้วแต่เราเลยนะ ใครอยากได้สีอะไรแบบไหน ก็ส่งผลงานมาให้ดูได้เหมือนเดิมนะ อืม แต่ถ้าใครมีเวลาว่างใส่เครดิตที่รูปเลยก็ได้นะ ว่าจะบอกอยู่ เพราะว่าตอนนี้มันแบบคนส่งมาเยอะใช่ปะ บางทีพาไม่มีเวลาถามว่าน้องชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย พาก็จะโพสต์ลงไปเลย ถ้าใครอยากให้เอ่อ อยากให้คนอื่นทราบว่าเป็นรูปของเราก็ใส่เครดิตข้างๆรูปมาได้เลยนะ ไม่มีปัญหานะ แบบนั้นอะ work เลย พาจะได้แบบก๊อปรูปมาแล้วก็โพสต์ได้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราโพสต์ไปมันก็ไม่เห็นใต้ใต้คอมเมนต์พาอยู่ดีว่าพาพิมพ์ว่าอะไรนอกจากเขาเข้าไปอ่านนะนะ อืม เพราะพาลองดูแล้วบางอันก็ขึ้นบางอันก็ไม่ขึ้นเนาะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรยังไง ค่ะ อีกชุดหนึ่งนะ พาทำให้ดูอีกชุดหนึ่งแล้วเดี๋ยว อ่า ทำยาวมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบนะ ตอนเสร็จ จะได้ไม่ดูเบื่อ เบื่อเขาปะ เหมือนก็ว่าเดี๋ยวจะอยู่ทำไมคะ ทราบแล้วค่ะทำยังไงอะไรเงี้ย หรือเปล่า ก็ที่หายหน้าหายตาไปนะ วันวันหนึ่งก็น้องๆไลน์มาหาเยอะมากว่าทำไมพี่พาหายไปเนาะ ก็คือพา จะไม่ได้ อ่า ทำงานประจำแล้ว อืม ดีใจปะล่ะ ก็กะจะมาทำตรงนี้โดยตรงเลยนะ แล้วมีใครรอเขาไหมตอนเนี้ย คือทุกคน คิดว่าพี่พาจะเลิกทำแล้วอะไรเงี้ย จริงๆคือเขาจะมาทำอันนี้เต็มตัวเลยนะ เขาก็จะไม่ทำงานประจำแล้วด้วย เป็นไง เพราะมันไม่ทันนะคะ ส่งของให้ลูกค้าด้วยอะไรด้วย เยอะมากอะ ทำให้เราทำไม่ทันเลย อืม ก็เลยได้สถาปนาตัวเอง มาเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ <laughs> ขายหนังยาง ขายหนังยางเหรอแค่นี้ อ่า จะทำให้ดูอีกชั้น สต็อปสิคะ หยุดสิคะ อีกชั้นละการแถม เห็นไหม ไม่อยากจะไปไหนเลยอะ ไม่อยากจะหนีไปไหนเลย อือหือ เป็นไปได้ก็อยากจะอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ อัดไปด้วย พูดไปด้วย น้องก็ทำไปด้วย บางคนไม่ได้ทำนะ บางคนนั่งดูเลยนะ นั่งดูแบบเพลินอะ ลืมไปแล้วว่า อ๋อ ฉันต้องหยิบเข็มมาทำแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย ดูพี่พาทำจนเพลินไปเลย ไม่รู้เลยว่า อ๋อ เสร็จแล้วหรอ <laughs> กลับมาดูอีกทีเสร็จแล้วหรอ น้องเขาส่งข้อความมาถึงกับแบบเหงาเลยนะ ไม่มีคลิปพี่พาเนี่ย งั้นพี่พาจะเต็มทำเต็มที่เลยนะคะ เพื่อทุกคนนะคะ ก็ชอบอยู่แล้วด้วยแหละ อืม ชอบสนุกมีความสุข ทำแล้วฟินดี ก็เนี้ยทำทั้งหมดก็เพื่อตัวเองนะ ไม่เพื่อคนอื่นนะ ตัวเองมีความสุขไง ตัวเอง ตัวเองมีความสุข คนอื่นมีความสุขด้วย ก็ ก็ดีใจนะคะ อืม ทำไปนี่กะแบ่งปันน้องๆอย่างเดียวเลยอะ ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้น อยู่ๆเราก็มาได้ขายเนาะ ก็เป็นผลพลอยได้ค่ะ ก็สวยดีนะลายเนี้ยสำหรับเด็กผู้ชายเลยเนี่ย น้องผู้ชายแบบ ไม่กล้าทำไงลายก้างปลาเจอลายก้างปลาเข้าไป พี่พักครับผมขอแมนแมนนะครับ อือฮึแมนนะครับ ก็ลายต่อไปก็คงจะเป็นกระเป๋าแล้วนะ ทนพิษบาดแผลไม่ไหว กระเป๋าเนี่ยปัญหาก็คือ อ่า มันเป็นตัวอักษรใช่ไหม อืม เราค่อยไปพูดในคลิปกระเป๋าแล้วกัน อันนี้พูดเปรยๆว่าเราจะทำยังไงกันดี พอเราเป็นตัวอักษรเราก็ต้องมาทำ A ถึง Z ให้หรอ ผักคงทำให้ไม่ได้ มันเยอะมากเลยนะ แล้วกระเป๋าใช้ยางประมาณพันกว่าเส้น อืม นี่พูดเลย มันยากแล้วมันก็มีคุณค่าดี พาก็ว่ามันก็ work นะ อ้าวสรุปทำไปเรื่อยๆเนี่ย <laughs> ไม่หยุดเลยอะ ไม่นะ ไม่นะ ทำไปเรื่อยๆ ไม่เมื่อยอย่าหยุด เปิดแอร์ส่องเสียงเริ่มไม่มีละ เริ่ม อือหือ เริ่มจะคอแห้ง โดนแอร์ไม่ได้ แต่อากาศเมืองไทยมันร้อนน่ะ สวยเหมือนกันนะ เป็นสีแค่สองสีเนาะ อืม เงียบไปแล้วอะ Papapha เงียบไปแล้วหลับหรือเปล่า อือฮะ อาจจะหลับแต่แต่มือทำอยู่ก็ได้ เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะ จนยาวเท่าข้อมือเราเลยนะ โอเค เราก็คอยวัดเรื่อยๆนะ ว่ามันมันพอดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ อ่ะ ก็ทำเสร็จแล้วนะ ก็พอดีข้อมือแล้วนะ มันก็ไม่ยาวเท่าไหร่อะค่ะ ก็พอได้อยู่ ก็คือมันจะออกมาเป็นรูปทรงนี้ถูกปะ ที่เรายังไม่ได้ใส่ยางเส้นต่อไปนะคะ เราก็มันจะมีสองเส้นใช่ไหม เราก็เอาข้างล่างขึ้นมาเลยค่ะ ให้มันเหลือเส้นเดียว อือฮึ แล้วเราก็เอาซ้ายค่ะ ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ขวาใส่เข้าไปนะคะ มันจะมีกลายเป็นสองสองอย่างนี้ใช่ไหม ก็เอาอันนั้นกลับเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ มัดเข้าไว้แบบนี้ อ่าฮะ แบบนี้เลย แล้วเราก็หาตัว S ใส่เข้าไปที่ตรงนี้ ค่ะ สองเส้นนั้นนะ มองไม่เห็น เอาออกมาก่อนก็ได้ ขี้เกียจกลับด้านละ อือฮึ แบบนี้เลย แต่มันจะแอบมาสับสนตรงนี้นะคะ มันเป็นแบบนี้พาพยายามแล้วที่จะแบบว่า เก็บเขาให้สวยงาม แต่มันก็จะสวยงามไม่ได้ มากนัก มันจะเห็นเป็นทั้งหมดสี่เส้นนะ ทำให้มันเป็นสี่เส้นก่อน แต่ตอนนี้เห็นเยอะกว่านั้นแล้วอะ เมื่อกี้ยังเห็นสี่เส้นอยู่เลย ตอนนี้เห็นเป็นห้าหกเส้นละ พาก็จะทำการมัด เอาอีกอันอยู่ไหน อือฮึ เนี่ยค่ะ มัดให้มันเป็นเกลียวแบบนี้ขึ้นไป เพื่อให้มัน อ่า กระชับขึ้นแล้วเรียบร้อยขึ้น มันจะไม่เหมือนฝั่งนู้นเลยนะ อือฮึ จะไม่เหมือนกันเป๊ะๆอ่ะ ก็คือมันเป็นสองนี้ใช่ไหม เราก็เอา เขาตลับตลบขึ้นมาแบบนี้ อือฮึ แล้วก็ มันมองไม่เห็นอะ เราเข้าใจแต่คนอื่นจะไม่เข้าใจ เอามาอีกรอบ สองเส้นนี้อย่างนี้ถูกปะ แล้วก็ไปหยิบสามเส้นนั้น ไม่ว่าจะเป็นสามหรือสองที่เราเห็น กลับเข้ามาในสองเส้น ม้วนกลับเข้ามาแบบนี้ มันก็จะพันๆอย่างนี้ใช่ปะ แล้วม้วนกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง แอบงงอะพี่พาเล่นอะไรอะ ม้วนเข้าไปจนกว่ามันจะได้ ม้วนเข้าไปข้างในเนี้ย อ่าฮะ นี่ไง นี่ไง เห็นป่ะ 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 มันก็เริ่มมัดกันนะ มัวได้ ได้ผลตลอดอะเนี่ย เหมือนมันเอาไปมัดมัดกันอะ จะพูดว่าไงดี ข้าม <laughs> ขอตัวช่วยข้าม ไม่ได้นะคะ ข้ามไม่ได้นะคะ เนี่ยแหละ อย่างนี้แหละ เอาหน่าข้าม เนี่ย เมื่อกี้มันก็มั่วไง มันก็ได้เฉยเลย มันก็จะเหมือนมัดมัดเหมือนกันนะ เอา ก็ไม่สูง เนี่ย เหมือนมัด แต่ไม่เท่ากันไง เฮ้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  นี่ หมุนมาด้านนี้ก็จะเป็นลายนี้นะคะ อือฮึ หมุนอีกด้านก็จะเป็นอีก อีกลายหนึ่ง สวยอะ ใช้ได้ ปิววิวเลย อือฮึ เจ๋งอะ เนี่ย สีขาวน้ำเงินมันก็จะดูสว่างขึ้นถูกปะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันไปทุกสีทุกชุดก็ได้นะ เราก็ใส่เป็นแบบเออ อันนี้ใส่เสื้อเสื้อสีน้ำเงิน กางเกงยีนอะไรเงี้ย ได้นะ เด็กผู้ชายใส่น่ารักดี โอเคเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวหากระเป๋าก่อน จะเอากระเป๋าให้ดู อยู่ไหนแล้วอะ เปลี่ยนสายมันแป๊บนึงนะ อืม สดไม่ต๊อปด้วย เปลี่ยนสายกระเป๋า นี่ เพราะว่า ตัวตัวเดิมอ่ะมันจะทำให้สายอ่ะมัน ยังไงอ่ะ มันเด้ง มันเด้งเด้งอย่างเงี้ยเห็นปะ เราก็เลยใช้ลูกปัดอ่ะร้อยยาวเลยร้อยยาวเลย อืม เนี่ยเราก็จะมาดูกันรอบหน้านะ อันนี้ก็จะทำเพิ่มไปอีกหน่อย เพราะว่าตรงนี้มันเหลือๆใช่ปะ อาจจะทำให้มันใหญ่กว่านี้ เพราะเวลาเราใส่โทรศัพท์เราจะใส่อะไรก็ได้นะ จะใส่ iPhone หรือจะใส่แบบให้มันเล็กกว่านั้นมันก็ได้ ไซส์เนี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้พอสำหรับการแย่งซีนนะคะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เปียกับด้านเล็ก โอเค Papapha ไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ จุ๊บจุ๊บ